สวัสดีครับ แก๊สหนึ่งโล ไปเติมแก๊สมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการประกอบ ประกอบกับก็คือใส่หัวตรงนี้นะครับ หัววาล์ว แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบเก้าขันให้แน่นนะครับ จริงๆตอนไปเติมก็ไม่ต้องถอดนะครับ แต่ทีนี้พอได้คืนมาแล้วมัน มันหลวม แปลว่าเขาเวลาเติมเขาถอดตรงนี้เติม ก็เลยมาขันให้แน่นอีกรอบนึงนะครับ โอเค ทีนี้ชุดนี้ที่ผมซื้อมามันจะมีตัวฝาครอบมาด้วย ผมซื้อฝาครอบตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวฝักบัว ฝักบัว หัวฝักบัวนะครับ โอเค ไหนมาเทสสิ ว่าแก๊สเต็มไหม เปิด มาได้ มาอุ่นอะไรกินดีกว่าครับ โอเค ทีนี้จะมาเทียบนะครับ ความสูงของแก๊สอันนี้นะครับ กับโต๊ะ นะผมไปยืน ก็สูงประมาณนี้ ยังไม่ถึงเข่าผมเลยนะครับ ประมาณหน้าแข้ง กระทัดรัด ยกขึ้นยกลงสบาย โอเค นี้มาอุ่นอะไรกินดีกว่านะครับ ง่าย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  อะไร เนี่ยแต่ แต่หม้อปิกนิกมัน เล็กไปวิธีแก้ก็คือ หาที่รองให้เขานะครับ นี่ที่รองที่รอง อ่ะเรียบร้อยได้ฮ่าฮ่า อุ่นอุ่น อุ่นข้าวกินกันครับ ก็เหมือนแก๊สทั่วไปนะครับ แก๊สถัง เริ่มตั้งแต่สี่กิโล ผมแนะนำว่าในกรุงเทพมันหาเติมยากเนาะ ซื้อแบบถังสี่โลไปเลยดีกว่าครับ สะดวกกว่า รับเปลี่ยนถึงบ้านด้วย อันนี้ต้องยกไปร้านแก๊สเอง ใส่แค่พริกนะครับ ผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำส้มหน่อยนึง โอเค อ่ะ ก็ เปิดแก๊สเลยนะครับ เห็นไหมครับแรงอยู่ ไฟแรงเลยครับ โอเค ให้ยาซะเยอะเลยครับเย็นตาโฟ เออ เส้นไม่ต้องครับมันจะอืดเราใส่แค่เครื่องพอ ชู